Come back กลับมา Run away หนีไป Look forward to แปลว่าตั้งตารอ Look out ระวัง Look for มองหา Set off แปลว่า ออกเดินทาง
Think over to think think over to you think over to think think over to you เธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครต้อง lie down under Put across ทำให้เข้าใจความคิดถึงนั้นมันดีหรือเปล่า Put together นั้นมันก็ให้ร่วมกัน Put aside พักไว้ชั่วคราว Put away อดทนกับมันเอาไว้ Put off ก็คือเลื่อนออกไป
ยังนึกถึงวันนั้น วันที่เราหัวเราะกันไม่เคยลืมรอยยิ้มเธอสักครั้ง จำได้ไหม วันที่เราทะเลาะกันเธอยังอภัยฉันอยู่ทุกครั้ง ทุกความทรงจำยังทำให้ฉัน think over to think think over to you think over to think think over to you เธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครต้อง lie down under
อยากรู้เพียงว่าความ live in ของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่า look back on you หรือเปล่า ฉันไม่ look down on ใช่ไหม ความคิดถึงที่ฉันได้เคย make out ส่งไปได้เพียงในความทรงจำที่มีเราเรื่อยมา แค่นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา รู้บ้างไหมว่าเจ็บแค่ไหน ความคิดถึงที่ฉันได้เคยส่งไป ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ส่งไปไม่เคยถึงเธอเลย ถ้าเธอนั้นจะไม่กลับมา อยากให้รู้ว่าทุกๆช่วงเวลา ไม่เคยไม่คิดถึงเธอเลย